เสี่ยงไหมเนี่ย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mao4K Gamer นะ วันนี้ผมมาในเกม Castle Morihisa นะเกมจากญี่ปุ่นอย่างแน่นอนดูจากชื่อแล้วนะครับ เป็นเกมการ์ดเหมือนเดิมที่เราเคยเล่นมาทุกวันนี้นะครับขอลดเสียงนิดนึง Play background music in the background คืออะไรวะ ไม่เข้าใจอ่ะนะมีอะไรพวกเนี้ย shop talent นักช่างมันเถอะนะไปมีแคลอรี่ด้วยไอ้ยามังซามูไรอ้าวมีแต่มังเหรอ Pressure full game item General โอ้โหการ์ดความสามารถพระเจ้าช่วยกล้วยทอดโคตรเยอะเลย Fallen Hero ฮีโร่ที่ตกสวรรค์มาแล้วฮีโร่ที่ตกหล่นฮีโร่ที่ล้มลง monster อาหามันไม่ธรรมดาซะแล้ว อัปเกรดเวอร์ชันคืออะไรวะไอ้ยักษ์กลาสสามารถอัปเกรดเป็น plus ได้ด้วยนะตามปกติทั่วไป ไปเริ่มกันดีกว่าโอ้นี่คือมังมังคือพระ พระมังก็อาจจะไม่แน่ใจว่าพระหรือเปล่า ไม่ใช่นะมีพระมีซามูไรมี โยจิอมโยจิจา องเมียวจิโอเคมี monk คือพระนะครับผมนะมีซามูไร มีองเมียวจิก็คือ องเมียวจิเหมือนกับหมอผีของญี่ปุ่น นะแล้วก็นินจา นะเขาบอกว่าพระมาดูประวัติศาสตร์ประวัติของเขาบ้างนะครับผมนะพระหรือมังเนี่ยนะ หรือไปพระญี่ปุ่นที่ไม่เหมือนพระที่อื่นนะครับผมนะพระญี่ปุ่นมันเป็นพระนักรบด้วยนะ เพราะว่าที่เห็นเขาถือเนี่ยพระนักรบเนี่ยเพราะว่า ประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเนี่ยมันเคยเกิดสงครามขึ้นแล้วพระต้องไปร่วมรบด้วยนะ เพราะฉะนั้นพระญี่ปุ่นก็เลยถือเป็นพระนักรบด้วยนะครับผมนะในประวัติศาสตร์พระเก่งๆหลายที่มีชื่อในประวัติศาสตร์นะก็ถือเป็นพระนักรบทั้งหมดเลย นะมั้ง ก็บอกว่า นะ ครอบครัวของเขานั้นน่ะให้เขาเป็นมาเป็นพระนะเขาเกิดเพื่อมาเป็นพุทธศาสนิกชน นะเขาเดินทางไปรอบโลก นะแล้วก็ เขาไม่เคยหยุดอยู่กับที่เลยแม้แต่วิเดียวนะ แต่เมื่อ เกิดมีปีศาจเกิดขึ้นนะครับผมนะเขาเลยต้องทำงานการโปรเทคนะหรือปกป้อง นะให้ศาสนาพุทธนั้นยังคงยืนยงต่อไป นะหลังจาก นะโทกุกาวะนะโชกุนโทกุกาวะ นะ อะไรเนี่ยช็อตกุเนะคืออะไรไม่รู้เนี่ยออกกฎหมาย นะว่าด้วย อะไรเนี่ยกองทัพเกี่ยวกับกองทัพบ้านทุกคนจะต้องส่งไปเป็นกองทัพทั้งหมดนะครับผม นะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยส่ง อิชิกาวะ นะไปใน โมริฮิสะ Castle นะครับผมนะ ที่ส่งอิชิกาวะที่กลับมาจากโมริฮิสะ Castle นะ ซึ่ง มีคำเล่าลือนะครับผมนะเกี่ยวกับลอร์ดอิชิกาวะ ชินจูกุ นะผู้ปกครองอิชิกาวะชินจูกุเนี่ย นะ มีคำเล่าลือนะเกี่ยวกับปราสาทแห่งนี้นะครับผมนะ ว่าความผิดพลาด มหาราชมหาผู้ยิ่งใหญ่ เมซึเกะ ยายุ มูเนะมูริ นะต้องการส่งสายลับสร้างสายลับนะครับผมนะเพื่อไปยังโมริชิสะ Castle นะครับผมนะเพื่อเรียนรู้ความเพื่อจะได้รู้ความจริง นะว่า มีอะไรเกิดขึ้นในเหตุการณ์เกี่ยวกับโชกุเนะบ้างและโชกุเนะก็คือ คำสั่งนี้นะครับผม โอเคไปดูดิเกิดอะไรขึ้น นะเราพยายามไปเพื่ออะไรนี่ โอ้นี่คือการเดินทางนี่คือจากหมู่บ้านของเราใช่ไหมเนี่ย มั้งนี่คืออะไร shop ไหนดู shop สิ76 90ว่ะ tactic นั่นคือ shop talent ต้องใช้อะไรบวก ต้อง1อันนี้คืออะไรอ่ะ Arm to the Teeth นะสตาร์ทเมื่อเริ่ม การโจมตี นะหลังจากที่พักจากแคมป์แล้ว จะได้2 Extra Action Point ว่ะ Card Defense นะ เมื่อคุณ ไม่ได้ตาของคุณจะ3 Defense Card เสมอนะซึ่ง จะมีความการโจมตี5 damage นะ Random Enemy นะ Rising Warrior นะ แม้ว่าศัตรูจะตายแล้วถ้าศัตรูตายเนี่ยเราจะเพิ่ม Extra Action Point นะ เมื่อคุณใช้ Foreign Hero ฮีโร่ที่ตก skill ของฮีโร่ ในประวัติศาสตร์แล้วกัน นะเพิ่ม1 Action Point ครับ อะไรมันดีกว่ากันวะเนี่ย เมื่อคุณ เล่น3 Defense Card ก็คือการ์ด Defense 3 ใบใน1 turn นะศัตรูจะโดน5 damage โอ้โห ศัตรูตายเพิ่ม Action Point ดีกว่าไหม อันไหนมันใช้ง่ายกว่าเดี๋ยวต้องลองครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน deck เราก็มีโจมตี4กับ เพิ่มโล่3แล้วก็อันนี้มีอันหนึ่งก็คือถ้าศัตรู โจมตี นะ inflict 2 resum นะก็คือ reduce 25% telepathy ส่งสัญญาณขอร้องนะอย่าโจมตีข้าเลยข้าผิดไปแล้วอ่ะ นี่ setting เหมือนกันโอเค ไม่มีปัญหาอะไร return มาเริ่มเลยนี่ที่ไหนเอ่ย โอ้ เลือกฮีโร่ในประวัติศาสตร์นะคนแรกคือมิโยชิ นากาโยชิ นะคือคนนี้ก็คือสามารถเพิ่ม6 agility ใน turn นั้นได้นะ คนต่อมาก็คือ คุโรดะ โยชิทาเกะ คุโรดะโยชิทากะ นะก็คือสามารถจั่วการ์ดนะขึ้นมาในมือจนเต็มได้โอ้โหจนเต็มกี่ใบวะ อีกคนนึงก็คือฮอนดะ ทาดะคาสึฮอนดะทาดะคาสึ นะสามารถ นะสลับ นะครับผมนะสลับ นะ สลับไพ่นะที่ตก ที่ใช้หมดไปแล้วเนี่ยไปอยู่ใน deck ได้นะแล้วก็จั่วค่า Defense Card ออกมา โอ้โหอันไหนดีกว่ากันวะเนี่ย เพิ่ม agility จั่วจนเต็ม กับฮอนดะทาดะคาสึ จั่วจนเต็มดีกว่าคุโรดะโยชิทากะ มา Foreign Hero นะ Foreign Hero เนี่ยสามารถลิงก์เข้ากับเราได้นะครับผมนะ ซึ่ง นายเนี่ยนะสามารถใช้ skill ได้เลย แล้วนี่คืออะไรเนี่ยบุกโจมตีเหรอบุกโจมตีใครวะ บุกโจมตีไรนา เราต้อง ไป ไรนาก็ข้ามทางนี่ดิข้ามไปเลย เราต้องปกป้องหมู่บ้านอ่ะ ไปโจมตีไรนาก่อน เดี๋ยวนะ อันนี้โหลดหรือแกค้าง แกค้างใช่ไหมเมื่อกี้แกค้างใช่ไหม เมื่อกี้แกค้าง โอเคนะโจมตีศัตรูนะครับผมในการเล่นการ์ดในมือของคุณนะ โอเคการ์ดมันจะมีค่าใช้จ่ายอยู่โอเคใช้3ค่าใช้จ่ายนะ โอเคเล่นการ์ด นะครับผมนะ นะโอเค end turn ว่าจบการ์ด โอเครู้แหละนี่คืออะไร library นี่คือความสามารถจั่วจนเต็มมือเพื่อ ใช้ก็ไม่ได้ไม่น่ามาเลย นะโจมตี4โจมตี4ป้องกัน4โอเค โจมตี อ๋อต้องชี้ด้วยโจมตี โอ้โห performance ย่ำแย่ โจมตี โอ้โหกระตุก คอมอย่างผมนี่ไม่น่ากระตุกมากๆเลยนะ2060เนี่ย นะ2060ยังกระตุกเลยอะ setting ดิ ไม่มีอะไรเลยอะกระตุกได้ไงวะ ป้องกัน นะ action point โอ้โห เฮ้ยมันไม่น่ากระตุกไง อย่างผมเนี่ย ดูดิ กระตุกได้ไงอะ กระตุกโหกระตุกทุกอันเลยอะ telepathy ลด2 reduce damage นะ ไปโจมตี แล้วก็ป้องกันดิ กันไว้ โบ3แล้วก็ telepathy ดิ telepathy ไปเลย แมป โอเค โอ้มันเพิ่ม3 3ไม่รู้เหมือนกัน5 With your turn โอ้โลมาเยอะแยะวะเนี่ย บ้าบอคอแตก โอ้โห ถ้ามันกระตุกอย่างนี้นะ เลิกดีกว่า เลิกเล่น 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 เฮ้ยถ้ามันแบบว่าปุ๊บเป๊ะโป๊เป๊ะอันนี้น่าเล่นหน่อย ผมว่า ไอ้นี่ไปหน่อยนะ โอ้กระตุกมากเลยอะ นี่ผมไม่น่ามีปัญหาเรื่องนี้เท่าไหร่นะ ที่จริง เนี่ยกระตุกทำให้อารมณ์เสีย นะ damage ไอ้นี่ภาพสวยดีอ่ะ นี่โอ้เอามนุษย์กลายพันธุ์เหรอเนี่ย นี่แกเป็นมนุษย์กลายพันธุ์เหรอ โอ้6 นาทีกว่าแล้ว โจมตีรัวๆนะชนะแล้ว นากะ นากินาแตะสไตร์ โจมตีรัวๆโจมตีรัวๆ ชนะ โบ๊ะเข้าไป เย่ victory เย่เย่เย่ ค้างด้วยอ่ะปัญหา victory แล้วกูค้างได้ไงวะเนี่ย ผมว่า performance ไม่ไหวแล้วแป๊บนึงนะ เลือกครับผมนะ talent point choose one card ผมขอ talent point ดีกว่า เรามาดูการ talent point ทำอะไรได้ เอาได้หมดเลยเหรอ shop ไม่ใช่คือมันค้าง ผมไม่เข้าใจทำไมมันค้าง damage 15 Look at the top 3 Gain military เมื่อจบ turn normal จะเท่ากับ military และ up 5 military อวตาร เซนสแตน เอาไอ้นี่แล้วกัน smash โอเค ไปได้ อยากรู้ว่ามัน กินไอ้นี่เท่าไหร่ จังเลย ทำไมมัน <laughs> ประสิทธิภาพเครื่องมันกินเยอะเลยเหรอ ไอ้นี่ก็ไม่เต็มนะ การ์ดจอก็ไม่กินนะ ผมไม่เข้าใจ ไป Talent Point เมื่อศัตรูตายได้1 Extra Point ดีกว่า ไอ้นั่นไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ละ ศัตรูตายได้1 Extra Point Unlock เรียบร้อย Unlock Display โอเคนี่คืออันนี้คือความสามารถเหรอ อ๋อไม่ว่าอะไรมันก็เปิดหมดวงรอบทั้งหมดเลย อันนี้คือ Recovery 20 HP หลังจากเริ่ม Boss Battle อันนี้คือเมื่อเริ่มปุ๊บ Infect Enemy ก่อนเลย อันนี้คือเมื่อเราเล่น 3 skill card ใน 1 turn 5 Damage all Enemy ก็คือเมื่อ stun Enemy ได้ปุ๊บ ใส่เพิ่ม damage 50% เมื่อผ่านเริ่มต้นปุ๊บ discard นะสามารถทิ้งการ์ดได้นะเมื่อศัตรูเป็นแมนทราศัตรูที่เป็นแมนทราตายเพิ่ม6 normal แมนทราคือใครวะ โดมารุเพิ่ม6 normal เมื่อโจมตีครั้งแรกเมื่อเกิดการต่อสู้ครั้งแรก เมื่อคุณติด Infect Diasam เพิ่ม1 stack มันทราแมนทราเพิ่ม 20% เราว่าเพิ่มไอ้เพิ่ม 20% เลือดเมื่อเจอบอสกับตัวไอเนี่ยโอเคมากเลย เนี่ยโจมตี3ใบเนี่ย ชอบเลยชอบ โอ้โห3 unlock เลย3 unlock เลยอ่ะ บ้าไปแล้วบ้าไปเลย นี่คือ1โอ้ยซื้อได้นี่100เก็บไว้ซื้อ Talent Point ได้100หรือว่าซื้ออันนี้ได้เฮ้ยซื้อได้เลยนี่ ใช่ไหม Tactic แต่ซื้อ Telepathy เป็นบวกด้วย65อันนี้เป็น Lost All Attack 75 15 Damage อันนี้คือ Turn Start Deal 4 Damage Random 6 Damage Mantra อันนี้คือเพิ่ม4 Strength ใน turn ใช้1เพิ่ม4 Strength แล้วยังไงวะ โอเคอ่ะ Strength คือ increase damage your turn คือเพิ่มอีก4 damage เหรอ ทุกตัวก็โอเคนะให้จริง เพิ่ม1 item card แบบว่าเมื่อใช้แล้วการ์ดนี้จะถูกรีมูฟออกจาก deck วะใช้ได้ทีเดียว บ้าบอคอเตะเอานี่มา smash โอเค ซื้อ smash มา ซื้อแล้วค้างด้วยเหรอ อยากค้างสิจ๊ะ แค่นี้ก็ต้องค้างด้วยโอเค เพราะนั้น deck เราก็จะมี smash เพิ่มมา2ใบ ยอดเยี่ยม เลือดเหลืออีกนิดหนึ่ง กับเมื่อศัตรูตายได้ extra point โอเคใช้ได้3ทีอ่ะเนี่ย เซ็งเลยเอ้ยเจอสะพานแล้ว เราต้องไปทางสะพานอ่ะ เสียอย่างเดียวที่เกมมันค้างบ่อยเนี่ยแหละ ทำไมวะ มันจัดสรรทรัพยากรไม่ค่อยดีเหรอ หรือมันใช้ CPU หรืออะไร ยังไง นะเกมค้างอีกแล้ว ค้างนานซะด้วย กลายเป็นเกมโหลดแบบเดิมเลยเนาะ แบบว่า เกมรอโหลดอ่ะ ค้างอย่างเห็นได้ชัด แมป ฟัน4เราจะ normal 3ก็คือเราเอา8 damage กับ15 damage เราต้องเลือกกัน นะ เราอาจจะโอเค ตาย4 4ป้องกันตัวเองไว้3 stat โอเคเดินโดนแค่1โบะ1นี่ก็คือ spearman นี่ spear เหรอ เขาเรียก spear เหรอ อ๋อมันจั่วใหม่หมดเลยนี่หว่า reduce 25 damage โอ้โห มีพิษด้วยอ่ะ ดูดิ loss 1 agility 6 damage loss 1 agility 6 damage เราก็สามารถแบบ เพิ่มเกราะเข้าไป นะเพิ่มเกราะเข้าไป2ตัว โบะเข้าไป6 damage เพิ่มเกราะ เรา รีบรีบเล่น รีบรีบเล่นรีบรีบเล่น รีบรีบเล่นรีบรีบเล่นรีบรีบจบ ไป รีบรีบโอ้โหโดนเข้าไป3 damage โดนเต็มเต็ม มี1 ability ช้าลงด้วย เฮ้ยป้องกันเหรอนะ เฮ้ยแกป้องกันเหรอหน้าต่อไปอ่ะ ก็ช้าเหลือเกิน5 normal เฮ้ยเดี๋ยวมันป้องกันแล้วว่ะ ถ้ามันป้องกันอย่างนี้แล้วก็โดนเต็มเต็มไปซิก่อนที่มันจะป้องกันโป๊ะเข้าไป1ที หมดหลอด โบเข้าไปหนึ่งทีหมดหลอด มันตั้งป้องกันว่ะเฮ้ยป้องกัน5เลย คืออะไรเพิ่มมาเนี่ย โอ้โห4พี่บอกก่อนโอเคปุ๊บ ไม่ต้องทำอะไรแล้วโจมตี สแมัช ค้างสแมัชค้าง โบ ค้าง ค้างอย่างนาน ค้างอย่างนาน นี่ค้างเป็นวินี่ก็ไม่ไหวนะ นานเกิน ภาพสวยโอเคครับ สวย ระบบการต่อสู้ก็ เหมือนเกมการ์ดทั่วไปนะ แต่มี ความสามารถพิเศษเพิ่มเติมมาเป็นพรสวรรค์ในการอัพค่าเพิ่มกับ ความสามารถของวิญญาณผู้ล่วงลับไปแล้ว ที่ไม่เคยใช้เลย นะไม่รู้จะเอามาใช้ทำอะไรดี นะจั่วการ์ดเต็มมือเนี่ยบ้าบอเลือกมาเนี่ย ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะ ไม่ไหวแล้วผมว่า ผมเลิกเล่นให้เท่านี้แล้วกัน นะ ดิว6 damage อินแฟกเมนตราเพิ่มขึ้น วอย10 แมนทราเอมินี่สตัน 50% damage เพิ่มขึ้น เมื่อเล่นการ์ดใบนี้ พื้นที่นั้นจะเป็นวอย การ์ดที่อยู่ในวอยจะไม่สามารถ เล่น ได้ในการต่อสู้นี้อีกครั้งหนึ่งโอ้โหอันตราย5แมนทรา แมนทรานี่คืออะไรวะ10แมนทรา enemy stun 1วอยวะ พื้นที่ก็จะกลายเป็นวอยเหมือนกัน น่ากลัว เปลี่ยนพื้นที่ โอเคครับ นะผมว่าผมทน กับมัน ไม่ไหวแล้วนะครับผม นะกับเกมนี้นะ Castle Morihisa ผมต้องบอกไว้ว่าภาพสวยโอเคระบบการเล่นเหมือนเกมการ์ดทั่วไปแต่ว่า มีระบบพรสวรรค์เข้ามาให้เราอัพเพิ่มนะครับผมเพื่อ เล่นอาจจะต้องเล่นวน loop roguelite ไปเรื่อยๆนะก่อนที่จะ มาแต่ว่า performance ไม่ไหวอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่า คอมผมเป็นที่คอมผมหรือว่าแต่ผมการ์ดจอ 2060 อยู่นะ และ แรมก็เยอะอยู่นะครับผมนะแรมผม 16 นะ นะผมเยอะอยู่นะ เพราะมันไม่น่าจะ กระตุกแบบนี้ไม่น่าจะชะงักแบบนี้นะถ้ายังชะงักแบบนี้อยู่ผมก็ว่าเกมนี้ก็ยังไม่ เหมาะสำหรับการที่จะซื้อมาเล่นหรือลองเล่นดูนะครับผม นะเอาละครับผมนะงั้นผมMao4K Gamer ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะถ้าใครชอบไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ครับ แล้วเราก็จะมาเจอกันในเกมต่อไปครับผมสวัสดีครับ